ต้องเหมือนป่ะพวกเหมือนเหมือนเราพี่เหมือนมากนังเกียใส่ชุดเมียกได้เลย่ะเปล่ามั้ยไม่คณะก็เอาไปสิกระเป๋าจริงๆริงมือนมิทำอ่างนี้พี่ีน้าอะไรก็ได้มันก็เหมือน มันมันไม่มีอะไรเขียนมันก็ก็เหมือนตัวเดียวกันเออพอรู้ว่าอืมไปในห้องจับกลมไปไมเนี่ยไปเล่นตุ๊กตแล้วพวกเนี่ยพวกเนี่ยครับแล้วอันเนี้ยเอาไว้ข้างในหมดเลยเสียใจป้าเสียใจแล้อยากเล่นตุ๊กตาแล้วล่ะเสียใจล่ะที่เขินเน สอ่่อน่ตอเราเล่นอีชูอมอรูปผมเขาเนี่ยมีท้องสวยมากอ่ะไม่อยากให้อ,ออกเลยอ่ะแบบสวยมากมาเล่นนี่กันนะเก่งไหมใครถึงก็ชน,นะ